พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ พระราชโอรสในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ณ เมืองไฮเดลเบิร์ก ประเทศเยอรมนี มีพระเชษฐภคินีและพระอนุชา คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระองค์เสด็จขึ้นครองราชย์ขณะพระชนมายุ แปด พรรษา เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ แปด แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระองค์เสด็จนิวัตประเทศไทยครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด และได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่สำคัญหลายประการ อาทิ เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดโรงพยาบาลอนันทมหิดลจังหวัดลพบุรี พระราชทานธงประจำกองแก่ยุวชนทหารที่ท้องสนามหลวง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ทรงเปิดงานฉลองรัฐธรรมนูญ เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรพระอารามสำคัญหลายแห่ง ก่อนเสด็จกลับไปสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อทรงศึกษาต่อจนถึงระดับปริญญาเอกทางกฎหมาย ตามที่ทรงตั้งพระราชหฤทัย เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง พระองค์ได้เสด็จนิวัตประเทศไทยอีกครั้ง เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการที่สำคัญได้แก่ การเสด็จพระราชดำเนินไปทรงตรวจพลสวนสนามของกองทัพพันธมิตรณท้องสนามหลวง เสด็จไปทรงเยี่ยมราษฎรในหลายจังหวัด เสด็จไปในการพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับใหม่ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และเมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานปริญญาบัตร ณ ศิริราชพยาบาล มีพระราชปรารภให้มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ผลิตแพทย์เพิ่มมากขึ้น เพื่อให้เพียงพอที่จะช่วยเหลือประชาชน เป็นจุดกำเนิดในการก่อตั้งโรงเรียนแพทย์แห่งที่สองของไทย คือคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปัจจุบัน ต่อมาได้เสด็จประพาสสำเพ็ง เพื่อทรงประสานความสามัคคีในหมู่ชาวไทยกับชาวจีน และเสด็จไปทอดพระเนตรกิจการของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ พร้อมทั้งทรงหว่านข้าวในแปลงนา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เสด็จสวรรคตในวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งทุนอานันทมหิดลขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เพื่อเป็นพระบรมราชานุสรณ์แห่งสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช ภายหลังเปลี่ยนสถานะเป็นมูลนิธิอานันทมหิดล และทรงประกาศเฉลิมพระปรมาภิไธยเป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นอกจากนี้รัฐบาลได้กำหนดให้วันที่ เก้า มิถุนายน เป็นวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ เป็นวันรัฐพิธี มีการวางพวงมาลาถวายราชสักการะ ณ พระบรมราชานุสาวรีย์ เชิงสะพานพระรามแปด และในสถานที่ต่างๆทั่วประเทศ อีกทั้งยังกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปี ซึ่งตรงกับวันเสด็จพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ แปด เป็นวันเยาวชนแห่งชาติ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ มีพระมหากรุณาธิคุณยิ่งใหญ่เป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจในยามที่ชาติบ้านเมืองเกิดวิกฤตทุกเข็ญ ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ บันดาลความผาสุกร่มเย็นแก่อาณาประชาราษฎร์โดยทั่วหน้า พระองค์จึงสถิตอยู่ในใจปวงประชาตราบนิรันดร์